ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ประวัติส่วนตัวของผู้เกษียณอายุราชการ นายพลมิ่งขวัญ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษาของผู้เกษียณอายุราชการ จบการศึกษาวิทยาศาสตรบัณฑิต เอกสัตวบาล ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกวัดผลประเมินผล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการของผู้เกษียณอายุราชการ บรรจุดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบางเมืองเขียนผ่องอนุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านใหม่สระบุรี อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ หก อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบสี่ ปี สี่ เดือน เจ็ด วัน ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน
ครับเรื่องความภูมิใจนะความภูมิใจที่ได้เป็นครูอะอยากบอกว่าไม่เคยคิดเคยฝันเลยที่จะได้มารับราชการครูนะครับเอ่อเนื่องจากว่าตอนที่เข้าสอบบรรจุนั้นเราไม่มีวุฒิครูและโอกาสที่จะเป็นครูแทบไม่มีแต่มันมีสมัยหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้อาชีพอื่นมาสอบเป็นครู นะ แล้วในช่วงที่เรียนนั้นเราก็ไม่เคยคิดที่จะมาเป็นครู แต่เมื่อได้มาเป็นครูนะ ก็มีความรักและความผูกพัน เราเห็นลูกศิษย์ เรามีความสุขกับการเป็นครู หลังจากนั้นเราก็รักในวิชาชีพครูมาตลอดนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะ เป็นโอกาสเดียวนะ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ได้สอบบรรจุครู ก็ถือว่าเป็นภาพความภาคภูมิใจ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการ มาตั้งแต่บัดนั้นเป็นเวลา สี่ร้อยสิบสอง เดือนนะ สี่ร้อยสิบสอง เดือนก็ สามสิบสี่ ปีนะ แปด เดือนนะ แปด เดือนกว่า อันนี้นะครับ คติพจน์ประจำใจ ก็จงภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ พอเพียงในสิ่งที่เป็นอยู่ เรารู้ว่าเออเรานะ มีอาชีพครูเราก็มุ่งมั่นนะ เราพอใจในความเป็นครูนะครับ แล้วก็รักในศรัทธาในชีวิตรับราชการครูนะครับ อยากฝากน้องๆในที่ทำงานนะ อยากฝากน้องๆรุ่นหลังๆเพื่อนครูด้วยกันนะครับ ผมว่าอาชีพอะไรก็เหมือนกันแหละครับ ถ้าเราทำด้วยความรัก ความศรัทธาและความมุ่งมั่นนะ หนึ่ง มีวิสัยทัศน์ สอง มีวิธีคิด แล้วสาม มีวินัย แล้วในการทำงาน ยึดสามการนะ ยึดสามการ ก็คือประสบการณ์นะ แล้วก็วิชาการนะ แล้วก็เรื่องความชำนาญการอะไรต่างๆเนี่ยนะนะ เนี่ย แล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ถามว่าชีวิตในอนาคตจะทำอะไร ก็คิดว่าอยู่อย่างพอเพียง แล้วก็เพียงพอในสิ่งที่มีอยู่ ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่า ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำจังมุ่งมั่น ศึกษาหาความรู้ อะไรที่รู้ไม่จริง อะไรที่เราไม่รู้ เราจะค้นคว้าจนกระทั่งรู้จนถ่องแท้ แล้วถึงจะได้ ได้ลงมือทำอะไรนะ อยากบอกว่าเมื่อเกษียณราชการไปแล้ว ก็อยากมีชีวิตอยู่อีก สามร้อยหกสิบ เดือน สามร้อยหกสิบ เดือนก็คืออายุ เก้าสิบ ปีครับ ครับผม